ไม่ว่าจะเป็นชุดสูทสากล หรือชุดข้าราชการ ที เอ็ม ที Garment มีบริการครบวงจรครับ ตอนนี้เราสามคนอยู่ที่ Lindt Factory Outlet ครับผม โรงงานผลิตช็อกโกแลต Lindt แล้วเขาก็เปิดให้ public ด้วยครับ เข้าไปซื้อของ ด้านนี้เป็นโซนด้านหน้าครับของโรงงานเขา เขาก็เปิดเป็น shop แบบ outlet มีโปรโมชั่นจัดลดราคาช็อกโกแลตของ Lindt ทั้งหมดเลยครับ เป็น shop ที่ใหญ่มาก เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศด้านนอก shop ครับ ตอนนี้เขาโปรโมทดูไบช็อกโกแลตมาก แล้วก็ตอนนี้จะเป็นแบบช่วงคริสต์มาส ก็จะมีตุ๊กตาหมีอย่างนี้ จัดโปรโมชั่นแล้วก็ของคริสต์มาสครับ เข้ามาด้านในจะเจอ Merry Christmas หมี ตัวนี้ต้อนรับอยู่เลยครับ แล้วก็นี่คือมหกรรมช็อกโกแลต Lindt เต็มเลย แบบมีทุกรสชาติครับที่นี่ แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่า นี่ก็คือถ้าเราซื้อ สองร้อย ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบ ลด สามสิบ แล้วแต่น้ำหนัก ซื้อกล่องแยกได้ด้วยสำหรับงานคริสต์มาสครับ มีด้านในแบบกล่องสำเร็จรูปก็มีที่เราเจอในห้าง เขาก็จะมีแพ็คมาขายครับ เป็นคอลเลกชันคริสต์มาส มีด้านในครับ คือเป็น shop Lindt ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียแล้วครับ มีหลายคอลเลกชันมาก นี่เป็นของฝากก็มี อย่างถาดเนี้ยก็ เจ็ดสิบห้า เหรียญ เป็นคริสต์มาส teddy เจ็ดสิบห้า เหรียญ ข้างๆกันนี่ รวมลด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็มีพวกแบบ Masterpiece ครับ อันนี้คือแบบเหมือนกับตัวท็อปของ Lindt เป็นช็อกโกแลตแบบหรูๆอ่ะ แพงๆ นี่ สามร้อยกรัม สามร้อยห้าสิบ กรัม สี่สิบแปด เหรียญครับ ลดราคามา อันนี้โซนของ Masterpiece ครับ มีเยอะมาก หลายอันก็ไม่มีขายข้างนอกนะ เป็นรุ่นพิเศษ ช่วงคริสต์มาส นี่ซานตาคลอสก็มี snowman ก็มี หมีก็มี อันนี้แนะนำเลยครับ ใครที่ชอบกินช็อกโกแลต hot chocolate เอานี้ไปใส่ กระป๋องหนึ่งสิบสี่เหรียญ หอมมาก dark chocolate อันนี้เป็น milk chocolate จะเป็นแบบผงช็อกโกแลตสำหรับแบบเอาไปชงครับ แล้วก็มีที่ทาขนมปังด้วย ตอนนี้ Lindt เขาโปรโมทช็อกโกแลตดูไบมากครับ อันนี้คือแพงด้วย อันหนึ่งที่ขนาดที่ Factory ก็อันข้างล่างนี่ยี่สิบหกเหรียญ ประมาณเกือบพันบาทอ่ะ อันนี้ห้าร้อยกว่าบาท หนึ่งแท่ง ห้าร้อยบาท อันนี้เป็น white chocolate อันนี้เป็น original ครับ อันนี้เป็นโกโก้ เป็นโกโก้เจ็ดสิบคล้ายๆ อารมณ์จะ dark chocolate แล้วมั้ง โปรโมทมากอันนี้ buy one get one fifty percent off ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันที่สอง โซนนี้ก็จะเป็นพวกแบบสไตล์ช็อกโกแลตบาร์ ช็อกโกแลตแท่งๆ อันนี้จะเห็นตามห้างเยอะครับแบบนี้ ที่นี่เขาก็จะลดราคาเยอะครับ อย่างถุงเนี่ยหนึ่งกิโล คือไม่มีขายข้างนอก หนึ่งกิโลปกติหนึ่งร้อยเหรียญ อันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือ ห้าสิบ ก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลย เยอะมาก ราคาถูกด้วย แล้วก็มีโซนโปรโมชั่นตรงนี้ครับ ถ้าใครคิดว่ากินลูกเล็กไม่พอ ให้กินลูกใหญ่ สองลูกแปดสิบเหรียญ ใหญ่เท่านี้ ด้านนี้ก็จะมีเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ ขายไอศครีม แล้วก็กาแฟ ช็อกโกแลต ของลินครับผม ลาไปก่อนที่ Lindt Factory Outlet ครับผม
Tada Family
Tada Family is the show.
ใช่เหรอลูก
Tada Family
Tada Family.
เย้